สวัสดีครับ สวัสดี นักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียน ฝึกทำข้อสอบ NT นะครับ เป็นข้อสอบภาษาไทยนะครับ อ่ะเป็นข้อสุดท้ายของข้อสอบ NT ก็คือข้อที่ สามสิบ นะครับ ข้อสุดท้าย ประจำเลยนะครับ จะเป็นแบบเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการนะครับ ได้คะแนนเยอะที่สุดเลยนะ ข้อนี้นะ ได้ถึง เจ็ด คะแนนนะครับ อ่า ก็เป็นข้อสอบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีที่แล้วนะครับ อ่า เราก็มาเริ่มทำข้อสอบกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เขาให้เขียนชื่อก่อน เราจะเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงเราก็เขียนลงไปนะครับ อ่า ทีนี้ข้อสอบ NT เขาให้ใช้ เขาให้ใช้ดินสอ สอง บี เขียนนะ แต่ว่าอันนี้คุณคุณครูมาสาธิต ครูจะใช้ปากกานะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ นะ ไปสอบจริงนักเรียนอย่าใช้ปากกานะ อ่ะ อย่างเช่นนะ ถ้าเราจะเป็นเด็กผู้หญิงเราก็ดอจุด ยอจุด นะครับ เขียนลงไปแล้วก็ชื่อตามด้วยชื่อของเรา อ่ะ สมมุติว่าเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับ อ่านคำชี้แจงให้เข้าใจ พิจารณาภาพแล้วเขียนเรื่องตามจินตนาการข้อ สามสิบ นะครับ ก็คือให้ดูภาพนั่นแหละ ดูภาพคร่าวๆว่า ภาพนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ มี ใครอยู่ในภาพบ้าง กำลังทำอะไรอยู่ก็ดูนะครับ ดูแล้วก็ มาอ่านโจทย์นะครับ เขาว่ายังไง เขาบอกว่า สามสิบ ให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้อง กับภาพ ความยาว ห้าถึงเจ็ด บรรทัด เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดและเว้นบรรทัด อืม เขียนเรื่องตามจินตนาการจากภาพ ตั้งชื่อด้วย ตั้งชื่อภาพด้วย ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะครับ โดยเขียนแบบ เขามีบรรทัด มาแบบนี้ก็เขียนให้เต็มบรรทัดแล้วก็เว้นนะ ไม่ใช่เขียน ไม่เว้นบรรทัดนะครับ เทคนิคที่คุณคุณครูจะพานักเรียนเขียนนะครับ ก็คือดูนะครับ มีใครทำอะไรอยู่ในนี้เราก็มาคิดและเขียนตามจินตนาการของเราเลยนะครับ ส่วนการ ให้ชื่อกับเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนดีนะครับนี่ใส่ชื่อให้เขาเนี่ยนักนักเรียนก็ไปคิดชื่อมาใส่ให้กับเขานะเนี่ยตัวละครสี่ตัวเนี่ย หรือหรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เขียนให้รู้เรื่อง อ่าทีนี้เรื่องของการตั้งชื่อนะคุณครูก็จะมาตั้งทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าตั้งชื่อไว้ก่อนแล้วมันจะล็อกทำให้เราคิดอย่างอื่นไม่ออกนะครับเราก็เขียนเรื่องให้จบก่อนค่อยมาตั้งชื่อ แต่อันนี้ที่เป็นลายๆแบบนี้นะ คุณครูได้ทำไปแล้วแล้วก็ตอนที่จะมาสาธิตก็อยากให้เขียนไหลเลื่อนคุณครูก็จะเขียนตามที่คุณครูเคยทำไปแล้วนะ อ่ะ เทคนิคนะครับ การเขียนเขียนเต็มบรรทัดอ่าบรรทัดแรกต้องย่อหน้าเข้ามานะครับไม่ใช่เขียนติด อ่า ด้านหน้าเลยนะครับต้องย่อหน้าก่อนนะครับ บรรทัดแรกนะครับ อ่าจากรูปภาพเราก็ ครูก็จะเขียนได้ว่าใน ตลาด แห่งหนึ่ง มี ร้าน ขาย น้ำ ผล ละไม้ ชื่อ ว่า ร้าน อารมณ์ ดีนะครับ นี่ก็ตามภาพไหมร้านอารมณ์ดีเห็นไหม เป็น ร้าน ที่ มี ลูก ค้า ไป อุด หนุน อ่าหนุน มาก เพราะ ทำ อร่อย และ แม่ ค้า ก็ พูดจา ดี เอาใจ ใส่ ลูกค้า สมกับ สม กับ ชื่อ ร้าน อารมณ์ ดี นะครับ วันนี้ วัน นี้ แก้ม ก้อง และ เก้า นะคุณครูใส่ชื่อให้ตัวละครเห็นไหมเนี่ย แก้มก้องและก้าวเห็นไหม ใส่ได้นะ ได้ ชวน กัน ไป ซื้อ น้ำ ผลไม้ ที่ ร้านแห่งนี้ ร้าน แห่ง นี้ คน ขาย ยิ้ม ต้อน ต้อนรับ แนะ นำ อย่าง อารมณ์ อารมณ์จะเป็นยังไง อารมณ์ดี และ ยัง ชื่นชม เด็ก เด็ก ทั้ง สาม ว่า รู้ จัก เข้า แถว ซื้อ ของ อย่างเป็นระเบียบ คน เป็น พี่ เสีย สละ ให้ น้อง ซื้อ ก่อน น่า รัก มาก นะครับ อ่า เอาคุณครู มือคุณครูบังหรือเปล่า เออ ก็พอได้เนาะนักเรียนเนาะ ทีนี้ก็เขียนมาประมาณนี้นะ นี่นะ ก็มาตั้งชื่อนะครับ ก็ได้ตั้งชื่อว่า ลูก ค้า น่า รัก แม่ ค้า อารมณ์ ดี นะ สอดคล้องกันไหม สอดคล้องกัน กับเนื้อเรื่องนะครับ อ่า สำหรับชื่อนะ แล้วก็เรื่องทั้งหมดก็สอดคล้องกับ ในภาพนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ ก็อันนี้ก็มีกี่บรรทัดนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ก็ไม่เกินเจ็ด ก็ไม่ ก็ตามที่เขากำหนด ก็ไม่ต่ำกว่าห้า ก็ตามที่เขากำหนด แต่ถ้าเราต่ำกว่าห้านี่คือโดนหักคะแนนนะ แต่ถ้าเกิน เกินมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ